ก็สวัสดีนะนะ ที่ชอบ ดำน้ำยิงปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวปืนดำน้ำยิงปลาที่ผมได้ รังสรรค์ขึ้นมาจากมันสมองของผม ก็ ดูใน YouTube มาบ้าง ดูตัวอย่างจาก ท่านอื่นที่เคยทำมาบ้าง แล้วผมก็มาประยุกต์เป็นแบบของผมเอง ก่อนอื่นผมจะพามาดูระบบ ดูระบบตัวนี้เป็นปืนยิงปลาที่ดอกติดปลายนะครับข้อดีของดอกติดปลายอย่างนี้ก็คือไม่อันตรายเวลาเราไปดำน้ำยิงปลา กับเพื่อนเยอะๆไปหลายๆคนมันจะไม่อันตรายนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูระบบ ระบบไก ระบบไกผมออกแบบมาตัวนี้เป็นใช้เป็นเหล็กสปริงนะครับผมเป็นเหล็กที่ผมได้มาจากการร่ม แล้วก็ทำตัวดัน เดี๋ยวผมลองกดให้ดู เวลาเรากดมันก็จะดันขึ้นอย่างนี้นะครับ ดันขึ้นอย่างนี้ ส่วนปลอก ปลอกที่ผมใช้นี้เป็นปลอกรูหกมิลนะ ปลอกรูหกมิล ลูกดอกสี่มิล ปลอกที่ผมใช้เป็นปลอกรูหกมิล ส่วนลูกดอกนี้เป็นลูกดอก สี่จุดสอง มิลมันจะพอดีเป๊ะเลย ปลอกที่ผมใช้นี้เป็นเหล็กที่แข็งมากนะครับเป็นเหล็กที่แข็งมากเพราะว่า เป็น สลักของลูกสูบ เครื่องตัดหญ้าสี่หนึ่งหนึ่ง เป็นสลักของลูกสูบ เครื่องตัดหญ้าตระกูลสี่หนึ่งหนึ่งผมนำมาใช้ ตัวนี้ก็จะ ฝัง ฝังตัวปลอกนี้ลงเสมอกับตัวพื้น ของหลายๆท่านที่เอาปลอกเชื่อมเลยไม่ฝังลงนะ เวลาเรายิงลูกดอกมันจะกระดกขึ้นข้างบนนะตัวนี้ผมแก้ปัญหาให้เรียบร้อย แล้วตัวนี้ ที่ทำสูงๆนี้ไว้เพื่อจับดึงยางนะทุกคนเพื่อจับดึงยางอ่ะเดี๋ยวผมจะเทสลองอ่ะ ขึ้นระบบให้ดูแล้วก็ลั่นไกให้ดู ตัวนี้ขึ้นระบบง่ายมากนะครับผมก็ดึงขึ้นมาก็เกี่ยวเลย เกี่ยว เกี่ยวอย่างนี้เลย เกี่ยวอย่างนี้เลย เวลาเราลั่นไก มันก็จะ ลูกดอกมันก็จะไม่ออกจากตัวตัวตัวปืนนะความอันตรายมันก็จะน้อยลงเวลาที่เราไปดำน้ำยิงปลากันหลายๆคนเดี๋ยวผมลองลั่นไกให้ดู โปเชะ ตัวนี้เป็นยางที่ผมลองมัดเพื่อจะมาเทสทดลองให้เพื่อนๆพี่ๆน้าๆได้ดูนะครับผม ตัวนี้ขึ้นระบบง่ายมาก ขึ้นระบบง่ายมาก เพราะว่าเราทำตัวนี้สูงแล้วก็เหมาะมือ ขึ้นระบบ ดู ตัวนี้ ลูกดอกก็จะไม่ออกไปนะ ความอันตรายก็จะน้อยมาก ตัวนี้ผมทำเอ่อ เป็นตัวต้นแบบ เป็นตัวต้นแบบ ตัวนี้ทำ มี เอฟ ซี มีน้านา หลายๆท่านถามเข้ามาว่ามีขายไหม มีขายไหม ถ้าอยากได้จริงๆ ถ้าอยากได้จริงๆ ก็มีนะครับผม ราคาสีใบแดง สีใบแดงนี้รวมส่งแถมยาง ลูกดอกหนึ่งลูก ยางหนึ่งเส้น พร้อมใช้งานแถมยาง ตัวนี้เป็นแค่ตัวต้นแบบก็ยังไม่ได้เจียเก็บงานยังไม่ทำสี ถ้าเป็นตัวจริงก็จะ พ่นสีไปให้ ก็คือเป็นสีดำ สี บอลสีอะไรก็ได้ที่นานาต้องการ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้รีวิว ปืนดำน้ำยิงปลาช่างหำ DIY ขึ้นระบบ เทสลองลั่นไก ใช้ง่ายใช้ดี สวัสดีครับ